สวัสดีครับเพื่อนๆโลกออนไลน์ทุกๆท่าน คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าอินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทในโลกธุรกิจปัจจุบันเป็นอย่างมาก และจะมีวิธีการอย่างไร ให้เราสามารถทำธุรกิจออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จ คุณเคยใช้วิธีการเหล่านี้ทำธุรกิจเครือข่ายของคุณอยู่หรือไม่ ลิสต์รายชื่อคนรู้จัก เช่น เพื่อน ญาติพี่น้อง เป็นต้น เขียนแผนและแนะนำสินค้ากับคนที่เรารู้จัก การโทรนัดหมายตามลิสต์รายชื่อ ซึ่งสิ้นเปลืองค่าโทรศัพท์ไปสักเท่าไหร่ คนถึงตัดสินใจร่วมธุรกิจกับคุณ ชวนญาติพี่น้องและคนรู้จักเพื่อเข้าร่วมธุรกิจ ซึ่งบ่อยครั้งที่กลุ่มคนเหล่านี้ไม่กล้าที่จะปฏิเสธคำเชิญชวน แต่ก็อยู่ในวงจรได้ไม่นาน ชวนคนข้างบ้านเข้าประชุมตามโรงแรม และตบท้ายด้วยการถูกชวนให้สมัครธุรกิจ ถูกเบี้ยวนัด ถูกปฏิเสธ ซ้ำๆซากๆ แอบร้องไห้เสียใจ แต่ไม่กล้าบอก upline จ่ายเงินค่าการตลาดไปมากกว่ารายได้ที่ได้รับ ไปยืนแจกใบปลิวตามสถานที่สาธารณชนต่างๆ แล้วจะดีไหมถ้าเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ เกิดขึ้นกับธุรกิจเครือข่ายของคุณ ไม่ต้องเสียเงินเป็นพันๆ หมื่นๆ แสนๆ เพื่อซื้อรายชื่อ ไม่ต้องโทรหาใคร เพราะคนเหล่านั้นจะติดต่อมาหาคุณเอง ไม่ต้องตามล่าใคร เพราะเขาจะแย่งกันมาสมัครกับคุณ ไม่ต้องชวนใคร และให้เขามาปฏิเสธคุณให้เสียกำลังใจ ไม่ต้องออกไปยืนแจกใบปลิว การทำธุรกิจเครือข่ายที่ถูกต้องนั้นก็คือ คุณไม่ต้องออกไปชวนใครครับ คุณไม่ต้องออกไปขายของให้ใคร ระบบจะทำงานให้คุณเอง คุณไม่ต้องออกไปชวนเขา เขาจะมาขอสมัครกับคุณเอง นี่คือรูปแบบการทำธุรกิจเครือข่ายที่ถูกต้องในโลกปัจจุบันนี้ คุณสามารถรับบทเรียนออนไลน์ สอนการทำธุรกิจเครือข่ายที่ถูกต้อง โดยการลงทะเบียนรับคอร์สเรียนฟรี 7 วันทางอีเมลของคุณที่นี่ครับ www.freedom1.thpod.com แด่ความสำเร็จของทุกๆท่าน ขอบคุณครับ